สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยีนจะพามา สอยรังดุมนะคะ สอยรังดุมด้วยมือนะคะ การเย็บรังดุมด้วยมือ นี่ก็เป็นสาบ ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าของเสื้อค่ะ อันนี้เป็นสาบกระดุมนะคะ สาบหน้าของเสื้อ อันนี้ยีนก็ได้หมายตรงที่ยีนจะทำรังดุมไว้แล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้ยีนก็ได้ หมายรังดุมไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นตรงกลางนะคะ ยีนก็จะวัดขนาดนะคะ วัดขนาดของ รังดุมนะคะ ความกว้าง ความยาวของรังดุมนะคะ ความยาวของรังดุมนะคะ ความยาวของรังดุมยีนจะเอา2 เซนนะคะ2 เซน นี่นะคะ2 เซน ทีนี้ความกว้างของกระดุมนะคะ ยีนก็จะเอาอยู่ประมาณ2 มิลนะคะ2 มิลค่ะ อันนี้ความยาวของรังดุมเนาะอยู่ที่2 เซนนะคะ นี่นะคะ ได้ยินจะผ่าตรงกลางนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเข็มกับด้ายนะคะ ค่ะนี่ก็ได้เข็มกับด้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสอยกันเลยนะคะ เราก็แทงจากข้างล่างก่อนนะคะ เราเริ่มจาก ตรง ตอนเราเริ่มจาก ตรงปลายที่เราผ่าสุดนะคะเราจะ เย็บ เราจะสอยประมาณ 2-3 รอบก่อนนะคะ เพื่อความแน่นหนา จะได้ไม่หลุดนะคะ ค่ะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ค่ะเราก็แทงเข็มขึ้นมาข้างบนนะคะ ค่ะเราก็แทงเข็มขึ้นลงไปนะคะแล้วก็ เราก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ หางได้เราก็ตวัดไป ข้างล่างเข็มนะคะ หางได้เราก็ตวัดไป ข้างล่างเข็มนะคะแล้วเราก็ดึง นะคะ แล้วเราก็แทง ชิดๆกันนะคะ หางได้เราก็ ตวัดไป ด้านล่างเข็มนะคะแล้วเราก็ดึง เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดนี้นะคะ ค่ะเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน สุดนะคะ ส่วน ปลายได้เราก็ตวัดไปข้างหลังเข็มนะคะ นี่นะคะ พอเราทำมาสุด ตรงนี้นะคะเราก็จะทำแบบตอนเราเริ่มนะคะ เราก็จะทำแบบที่ตอนเราเริ่ม 2-3 รอบนะคะแล้วเราก็จะกลับมา ฝั่งนี้นะคะ ค่ะนี่ก็จะสุดแล้วนะคะ ค่ะพอ สุดแล้วนะคะเราก็จะ ทำแบบตอนเราเริ่มนะคะ เราจะ เย็บซ้ำ 2-3 รอบนะคะ เราก็จะซ้ำที่เก่านะคะ ค่ะพอได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะกลับมาอีกฝั่งนี้นะคะ ค่ะก็แทงเข็มขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะเราก็ทำแบบเก่านะคะ เราก็แทงเข็มลงไป เราก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เอาหางด้ายตวัดไปข้างหลังเข็มนะคะเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็ทำอย่างนี้ ไปจนสุดแบบเดิมนะคะ ค่ะเราก็ทำอย่างนี้ไปจนสุดนะคะ ค่ะพอสุดแล้วนะคะ เราก็เก็บด้ายไปข้างล่างเลยนะคะ ค่ะเพื่อความแน่นหนาเราก็ มัดได้สักรอบสองรอบนะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้หางด้ายมันหลุดนะคะ ค่ะ พอเรามัดเสร็จแล้วเราก็เก็บปลายด้ายไปเลยนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับการ สอยรังดุม ด้วยมือนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ